เกมนี้ไม่ต้องยืนนิ่งๆยิงด้วยแม่งถึงกระสุนจะ ตก
We gotta keep following the freeway.
Bridge can't be too far now.
ใครยิงกูวะ
Will you cut that shit out?
You better wish. Reload. Shoot the wind. Shoot the wind. This bitch is chasing me.
นี่ไงไอ้เหี้ยมาดิ
Look out!
ข้างหลังโคตรเยอะ
Smoker.
ยืนทำอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ ปิ้ง อืมอืม เสียงอะไรวะเนี่ย
I'm a reload.
เสียง Boomer ข้างบน
Weapons over here! Yeah, I'm going two for one here.
หนึ่ง
Reloading.
โอ้ยซอมบี้เต็มเลย
Reloading.
Yep.
เอ้ยเคยสกาสเปซ
Careful. Smoker.
หน้าต่าง
Smoker. Where the hell
โอ้ย
เฮ้ย
you think you shooting?
โอ้ย
Smokes, come on.
อะไร
Machete here.
ไม่เข้าวะไปลุยตรงนี้ เนี่ยมีลูกซอง แดนยิงทำไม
ฮะใครยิง อะไรเนี่ย
แดนยิงแดนยิง
โอ้โหแรงยิง ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
You shoot me again, and I will drop you.
โอ้ย
There's some kind of war going on out here.
โอ้ย Boomer
เอาแป๊บนึงนะพ่อโทรมา
พอใครโทรมา
Reloading.
ไอ้สเปรย์ไอ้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 พิษไอ้พิษไอ้พิษ มาเรื่อยๆกำลังนิ่งเฉย ตัวมันเดินเองละ มาเฉยเอ้ยมีไอ้นี่
Machete here.
กล่องกล่องไฟ ยากูฮะ
You got a hunter?
โอ้ย โอ้ยอ่ะ กูได้ยินเสียง Charger อ๋อ
All right. That hits.
Charger เต้
Charger!
เต้ Charger Charger ฮัลโหล
Look out!
Charger มึงเห็นจริงอ่ะ
Shoot me again and I'll drop you.
อุ๊ยมาแล้ว
เออเดี๋ยวยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนาน
Everybody in the sewer.
อะไรอ่ะ
I am not climbing into.
ฮะ
Screw it, let's go.
เอ้ย
อะไรอะ
พอละ
ทำไมเปลี่ยนเป็นสไนอ่ะ
ไม่รู้บอทมันเปลี่ยนให้
โอ้แย่อะ
ใครยิงกู
แล้วมันเล็งยังไงเนี่ย เล็งไม่เป็น
Boomer!
อยู่ไหนของโลก มองไม่เห็นเลยโดนอ้วก โดนอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
Explosive rounds here.
เฮ้ยกล่องกระสุนไฟ
Careful where you walk.
โอ้ยใครก็ได้ยิง
Healing.
ปั๊มยา
เฮ้ย
โอ้ยแล้วใครยิงถังระเบิดเอ้าเอากูตายกูตายกูตายกูบอกแล้วกูตาย
ขอปืนขอปืน เอาเอา อะไรอ่ะ
กูปั๊มยาอยู่ใครยิงถังวะเนี่ย
เฮ้ย
Reloading.
เฮ้ยบอส
อะไรอ่ะ
ใครยิงรถ ไปละ
อะไรอ่ะ ไปละ ไปไหนเนี่ย
วิ่งดีต่ออะไร
โอ้ยซอมบี้
Climb the ladder.
ลาก่อน
เฮ้ยเสียง โอ้โห
That's it. We're really here. We're on the bridge. We're here.
ไอ้เต้กูโดน กูยิงเคลียร์หมดแล้ว เจ๊ระเบิด
อะไรเนี่ย
ปั๊มยาก่อน
ซอมบี้ขวางทางอ่ะไปอะไรไม่ได้เลย
ยิงมันดิยิงมัน เต้ปั๊มยาแล้วเก็บเลือดเอ้าใครล้มวะ ปล่อยแม่งเดี๋ยวตาย ปั๊มยาปั๊มยา
One of you fine gentlemen want to cover me while I heal?
เดี๋ยวมันก็ เกิด
โอ้ย
Gotta heal my ass.
Now I'm feeling right.
All good now. We got guns!
มา
อันนี้อันนี้เลย
นี่ บอทมันบอทมันไอ้นี่อะไรนะมัน
Reloading!
Jockeys
มันยิง
Look out!
ระเบิด กูวางกล่องกับกล่องเฮ้ยอย่า
เฮ้ย
Can always use these.
ไอ้กูกระสุนไฟเนี่ย ไอ้แดนกระสุนไฟเก็บกระสุนไฟเอา
เฮ้ย hunter
แดนกระสุนไฟแดน แดน
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไล่ลำ
I'm grabbing pills.
วิ่งแล้ววิ่งแล้วแฮมทอนโอ้ยรถปืนเทพ อากาศกูมีกระสุนไฟอยู่นะเผื่อใครจะเอา โอ้ยอ้วก จ็อกกี้ จ็อกกี้จ็อกกี้ ตายแล้ววะ โอ้อ่ะกูโดนกี่หัวเลย โอ้ยกูโดนดึงต่ออีกเอือ
You shoot.
Heads up.
Reloading.
แดน
หืม ถึงด่านวัดแล้วเหรอ
Adrenaline shot here. Yeah. That'll
โอ้
ถึงบ้านแล้ว
hold me.
โห
Safe house ahead.
Look out!
เสียงอะไรมันร้องไห้ มันร้องไห้อยู่ตรงไหน
You need to kill your lights.
ไหนวะ ไปละ
รีชาร์เกอร์
สู้ๆกูช่วยอยู่ เดี๋ยวเร็ว
Reloading!
เพื่อโดน
ช่วยอยู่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 
เพื่อโดนจ็อกกี้โดนจ็อกกี้
Watch out!
ช่วยอยู่แดน
Reloading!
ช่วยอยู่
Everybody inside.
เข้ามา
เอ้าเพื่ออะไรเนี่ย
เข้ามา
เพื่ออะไร
เข้ามา ไปเข้ามาเร็ว
โอ้ โอ้โหมันเข้าไม่ได้
Inside now.
ไปเข้ามา
ดูปิด โอ้
That
พื้นมันสั่นนะ
ไม่สั้นคิดเอง
มีปืนอะไรน่าเล่นบ้าง
โอ้ย
เอา เอเคดีกว่า
Whoa! Well, it's official. They're trying to kill us now.
อืม
กดผิดไปกดแคปรูป
Reloading!
Shit, okay.
โอ้โห
Keep moving.
Reloading!
เฮ้ย
Okay, that better have been an accident.
นึกว่าซอมบี้โอ้
อ่ะ ไอ้บอทมันยิงเหรอไอ้ไดโนบอทยิง
โอ้โหบอลยิงอะไรฟันเฮ้ย
Stop bombing us!
นะเต้ช่วยอยู่ เต้หลังเต็มเลย โอ้ยกูโดนดึงเออ
เฮ้ย
กูโดนดึงไอ้แดนสวย กูช่วยอยู่เออ
Reload.
เฮ้ยเฮ้ยมีหอก เฮ้ย
Shit.
โอ้
Damn. That one was close.
นี่เสียงร้องไห้
โห
โอ้โหเบียม
Bitch.
เสียงที่คุณเคย
ตายแล้วเหรอ นี่กูยิงโคตรเยอะบอกเลยเนี่ย
Second
Okay, it's gonna last for a bit.
กูต้องลองกระสุนไปแล้ว
ใช่กูดองอยู่ตอนนั้น ยังไม่ได้ใช้กูใช้ไปสี่ลูกอ้าว
That sounds like a spitter.
ไหลตกไอ้เยอะ
เฮ้ย
Nice kill, Nick.
Reloading.
Shoot the armored zombies in the
แต่ข้ามัน แต่ข้ามันแต่ข้ามันแต่ข้ามัน
อืมฆ่าเลยฆ่าเลย
เฮ้ยเฮ้ยบอสบอส
โอเค
แทงแทงกูยินเสียงแทงเมื่อกี้กูได้ยินนะใช่ไหมเฮ้ย
Which way?
ทำเพื่ออะไร
กระโดด เดี๋ยวก่อนโอเคเปิดประตูไม่ได้ขึ้นข้างบนเลย
Weapons over here.
อืม
กล่อง
That's good.
ข้างบนต่อ
That's better.
เก็บไม่ได้ปืนกูเติมกระสุนไม่ได้
Ammo here.
เอาให้ครับ เอาปืนกูหาย
แป๊บ ปืนมันก็อยู่ตรงนั้น
Reloading.
ตรงนี้มีไอ้มหาเทพ
Heads up.
Someone start the tractor.
เฮ้ย
Reloading.
This is screwed up, y'all. I need some help.
มึงจะลงไปทำไม
อะไร
ผิดทางเลยผิดทาง
Thanks. Heal it. Hold on a sec. That's what I'm talking about. Look out!
Look out.
Blue shell girl, you shot me.
คือถังแก๊สตรงนี้ว่า
ได้ยินเสียงบอสอยู่นะเมื่อกี้
ให้ไปกดรถไถอะ I'm hitting it. Get ready.
พวกมันมาแล้วไปวิ่ง
Molotov! Molotov out!
เฮ้ย
เฮ้ยกระตก
โอ้ย Boomer ยิงมันดี ยิงมันดิยิงมันดิยิง Boomer ดิ
Molotov.
โอ้ยเขาปลา ใช่เหรอ มันกูไม่ได้โดนซอมบี้ตบอ่ะเนี่ยกูโดนใครยิงอ่ะ แล้วบอสมันปีนไปไหนวะ ใช่ ซอมบี้เยอะจัด
Steady here.
จ็อกกี้ โอ้ย ช่วยด้วยเต้ โอ้ยซอมบี้มันตามกูจัง
เอื้อ
แดนมาเร็วเอ้าทำไมแดนอยู่นอกวะ ไอ้แดน
แบบนึง เดินช้า
ติดอะไรอ่ะ
Will you cut that shit out?
Reloading.
ไม่รู้อ่ะ
กระโดดตบ
เอ๊ะพอร์ตมันเบียดอ่ะ เออดีมากถือว่าเป็นการไถ่โทษ
นี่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 มันไม่ไปห้องไหนหรอกมันอยู่ตรงนี้
Careful. A hunter.
เฮ้ยมียา ยาหายไปหมดปะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ระเบิดแดนมียาเอาดิ พี่ก็ติวจังเลยโอ้ย
Smoke.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
Kill this thing!
Shoot that son of a bitch in the back.
ตำรวจ
อะไรอ่ะ
อะไรอะตำรวจไงแดน
Hey, that one was close.
แดนโดนตำรวจจับ ไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ย
Hey, look out!
Molotov.
มาแล้วต่อ
อืม
I hear that fat woman.
Coming.
สู้ก่อน เฮ้ย
บีมตรงนี้มีสิบเก้า
สู้ก่อนกูใช้หมดเลยกูตายละกูตายละอ้ออ้อไหนวะห้องไหนวะ
ขวาขวาขวา Guitar here. Hell yeah!
สุ่มยังไม่หมดเลยวะช่างแม่ง
Grenade launcher! There's the bridge.
โอ้โหยิงผิดกลุ่มว่ะอืม
Reload!
อ้าวไปโดนรถไปพี่โอ้ยยิงโดนซอมบี้โอ้ย hunter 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 ช่วยกูหน่อย jockey hunter เฮียเต็มไปหมดเลยไปช่วยกูหน่อย
เพื่อ
โอ้ยช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนเออกูตายบอดตามเฮียอะไรเนี่ยบอสเออไปลิกกู้เฮีย
Me too.
กูจะตาย
I ain't ready to lay down yet.
แดน ฮิวได้แดนขวดนั้นอะปาใส่พื้นฮิวลิง
หืม มีบูลลิงเหรอ
There's a safe room in the bridge.
โอ้
โอ้ย
เอ้า
ปืนลั่นนี่เหี้ย
ไปทำอะไรอีกโอ้โห
Y'all
Hold up, gonna
You should
close that door.
heal.
heal up.
บอดปีกไปข้างบนก็มี
Hold on, y'all. I gotta heal.
ยามั้งจำได้
Better. Oh, yeah.
Well, close that door now.
ไปเลย
If all
สองร้อยเจ็ดสิบสาม
All right, all we gotta do is cross this bridge, and we are finally safe.
Or they're gonna line us up against a wall and shoot us.
อือ อืมระเบิดเยอะมาก ทำเลือดตัวเองให้เต็มเลย ใช่มันเป็นสะพานที่ซอมบี้จะจัด
Hello?
ปุ่มกดปุ่มตรงนี้อ้าวเจอเลย
Hey, there are four of us on the bridge. Once it's down, let's go.
อู้ ด่านบอสได้หรือเปล่า
อย่าง แต่ซอมบี้จะจัดตรงนี้ นี่ไม่จะทับหัวกูแตกแล้ว
Right behind you.
โอ้ ไปยังเฮลิคอปเตอร์
Shooting me? That's some crazy shit.
เต้หลังเต็มเลย
Watch your step.
You are shooting me.
เพื่อ
นี่เสียงตัวอะไรวะโอ้โห Boomer ระวังอย่าตกอะ มีกระสุนในเติมอยู่อ่ะ อ้าวไม่มีเอาก็เหมือนว่ามีกระสุน
Weapons over here. You hear that, Hunter?
เฮ้ยไอ้ hunter ยิงดิกูยิงไม่ได้ ยิงแดน
ฮะ
แดน
อะไร
Hold on, y'all. I gotta heal. Oh, yeah. Help here.
Boomer
Boomer sneaking around.
ยิงดิ ยิง Boomer ด้วย ไม่มาถึง เฮ้ยหลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยกูล่วง กูล่วง กูล่วง
Don't worry, no way I'm gonna leave you hanging.
Easy. Let me help you now, 'cause I ain't gonna get your ass if you fall.
กูลอยขึ้นมาว่ะ แดน กูเป็นเทพเจ้า
We cool. Reloading.
เฮ้ยโอ้โหข้างหลังเต็มเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ Smoker ข้างหลังเต้ แดนข้างบนหัวข้างหลังบนหัว นั่นแหละงั้นเลย
เออ
แดนยิงมัน ยิงให้มันโดนได้ไหมสวย เจงตรงนี้อม
Will you cut that shit out?
แตกจ้า
I'm grabbing here.
ไอไอ Hunter อะแดนข้างๆมึงอะ
Bro.
ให้โดนอะไรวะ โอ้ยอืมตายให้หมด
Reloading. Bro, quit shooting me. Reloading.
โอ้ย เอือโดน
แดน
เอือ
พ่อดูคุยกันอะ วิ่งเอ้ยเราต้องวิ่งไปบอดทิ้งไว้
Reloading. Look here. This here first aid is mine.
ฮะ
กูอยู่ข้างหน้าเนี่ยเร็วอยู่แล้ว เจ้าก่อน
Shit out.
ยิงใส่ตัวเองนั่นแหละไอ้สัตว์มา
There's our chopper. Come on.
โอ้ โอ้ยข้ามไปดิเนี่ย จะตายละ ช่วยมันอยู่เนี่ย ต้องวิ่งไปที่เครื่องบินเร็วก่อนบอสมา ไอเต้รีบมา กูจะอยู่กูยิงตายหมดแล้วล่ะ มาเร็ว ปาระเบิดไปสวยแทงมาแล้วเต้วิ่ง เจียงหน้าให้ Charger ไอ้ Charger เหี้ยแทงมาแล้ววิ่ง ไอ้เต้ ตัวเหี้ยอะไรมาไม่รู้ เครื่องบินเครื่องบิน เครื่องบินเครื่องบินโอ้ย เครื่องบินเครื่องบินโอ้ ลาก่อนเนี่ย ลาก่อน โอ้ไอแดตายด้วย
จมจมจมน้ำไป คือ
ไว้ให้กับ ได้สำเร็จ